อลังการงานสร้างเวอร์
Hoş bulduk. Merhabalar. Telefon.
Like ปาท่องโก๋อะ in Thailand อะ
Yeah.
Teşekkürler โอ้หิวมากเลย วันนี้นะคะ สามีจะพาไปเที่ยว Babe this like festival of your company or something.
Yeah. They said for company, Sefifest, like festival.
Yeah.
And they, I think, congratulations some old workers. Usually if have like this, so Turkish company, we go with family, with friends, we can like this.
Yes.
No like staff party.
Yeah. ก็คือเป็นเหมือนเป็น festival แบบเขาทำเลี้ยงขอบคุณพนักงานเก่า แล้วก็พนักงานใหม่ สามีเป็นพนักงานใหม่ก็สามารถไปได้ แล้วก็ครอบครัวก็ไปได้ ก็เลยเอ้าไปค่ะ เป็นวันอาทิตย์พอดีแล้วเมื่อคืนสามีทำงานยันเช้าเลยนะ แล้วนี่สภาพเหมือนคนไม่ได้นอน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานกันว่าจะเป็นไง เดี๋ยวเราข้ามฝั่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถบัส ของ
Yeah, we can go.
บริษัทเขาจะมารับเรา นี่ก็ข้ามฝั่งจ้า เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่ามันจะเป็นงานแนวไหน ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันเขาบอกว่า festival อารมณ์เหมือนเลี้ยงพนักงานขอบคุณพนักงาน แล้วก็มีอาหารพบปะ เพื่อนฝูงในที่ทำงานแล้วก็ครอบครัวที่ทำงานประมาณนั้นนะ
Usually in per year have like 4 or 5 events like this. Yeah.
Babe,
Yeah, baby.
I miss motorcycle.
To me, to me, too. Coming soon, babe.
Yeah, maybe just keep money, small bike.
Yeah, maybe.
Maybe just 150 cc enough ไหม
Maybe 200 or 250.
ตอนนี้กำลังบ่นกันนะคะว่าคิดถึงมอเตอร์ไซค์มากเพราะว่าอยู่ไทยกุ๊กมีมอเตอร์ไซค์2คัน แต่ก่อนบินมาตุรกีกุ๊กขายไปคันหนึ่งก่อนเผื่อแบบว่ามีฉุกเฉินต้องใช้เงินเพราะว่ายังต้องผ่อนบ้านที่ไทยเนาะแล้วก็เลยคุยกันเพราะว่าสามีเพิ่งขายรถมอเตอร์ไซค์ไป 400 ซีซีก่อนหน้าเมื่อต้นปีนะคะ ก็เลยตอนนี้ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์กันเลย ตอนนี้ก็เลยอ่ะ plan เดี๋ยวเคลียร์ชีวิตใหม่เรื่องเงิน เพื่อจะซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเอาคันเล็กๆพอไว้ไปจ่ายตลาดไปใกล้ๆ ไปเมืองใกล้ๆ มันก็สะดวกกว่ารถบัสก็คือ2คนบางที90 ลีราตุรกีไปแล้วอ่ะคิดรีบไปกลับอย่างเงี้ยหลายบาทอะเติมน้ำมันได้นะคะ แต่เขาผ่านไปแล้ว2 คันเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ย
Eyvallah, teşekkürler sağ olasın. Görüşürüz abi.
ลืมเราหรือเปล่า <laughs> What he say?
Yeah, he said now I'm on the way. Don't worry, I'm not forget you.
Okay. Because we see two bus.
Yeah. As I told you, maybe they come from Yalova because in Istanbul come and Yalova, Bursa.
Yeah. Ah,
Yeah.
Your shipyard have in Istanbul?
No, my shipyard have workers from Istanbul and they have a bus like this.
Ah, and they go to take them from Istanbul?
Yeah.
Oh, really good.
Usually like far like this, they like have to talk about, yeah, we have center, maybe we can meet in there,
Yeah, I understand.
that point, blah blah, like this.
Yeah, but they take.
Really good.
It's good.
You should stay this company.
<laughs> I hope, baby, I hope. Ah, harder, harder. You see? Back.
อ่า back.
Yeah, he.
อุ๊ยตื่นเต้นจุง รถกำลังมา
Yeah. It's good. No have a lot.
Yeah. ทุกคนขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะคะ คือแบบตื่นเต้นปะ Oh, this bus good.
Careful.
Oh,
Comfortable, right?
but this cannot use, right?
I cannot use.
Yeah, but this comfortable.
Yeah.
I like it.
Usually.
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ Babe, here, this city, what name?
Sakarya. Sakarya.
Sakarya.
Yeah, Sakarya.
Sakarya. What time now?
Yeah.
อ่า
1:40.
ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะที่นั่งรถมา ที่จัดงานของบริษัทสามีสตาร์ปาร์ตี้เนี่ยเขาไปจัดกันที่เมืองซากายานะคะซึ่งห่างจากบ้านเราประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะก็แล้วแต่รถที่เราใช้เดินทางด้วย ส่วนรอบนี้พวกเราก็นั่งรถบัสของบริษัทนะคะที่เขาจัดสวัสดิการไว้ให้เรียบร้อยนะคะจัดขึ้นที่สวนสาธารณะ Meşelik Park Sapanca ค่ะ ถึงแล้วจ้า feel ตอนนี้ฉันคือคนแปลกหน้ามากที่สุดในหมู่ <laughs> อลังการงานสร้างเวอร์โอ้งานเขาดูยิ่งใหญ่ feel งานแฟร์อะไรเงี้ย
Hoş bulduk. Merhabalar.
Feel เหมือนตอนนี้ฉันเป็นคนไทยคนเดียวที่นี่ You wake up now?
Not now. Yeah. Onu da gördüm orada da.
ตอนนี้หาห้องน้ำอยู่ก็คือมีเครื่องเด็กเล่นน่ารักน่ารัก ไม่รู้จะไปไหนหลังจากออกมาจากห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้ว I'm hungry ละ I'm hungry and angry ละ
Yeah. Don't be angry.
ก็เดี๋ยวรอดูเขาบอก start what time start
I think two half. They said two half.
เพื่อนสามีก็มาพอดีนะคะ เขาก็นั่งเมามอยกันไป ระหว่างรอกินอาหารเราก็ไปเอาน้ำดื่มอะไรพวกนี้มาก่อน เพราะว่าค่อนข้างหิวเลยทีเดียว เพราะไม่ได้กินข้าวกลางวันออกมาจากบ้าน ตอนนี้เราก็กำลังจะย้ายไปนั่งที่อื่นต่อนะคะงานเขาใหญ่มากเลย
Senin değil mi?
เป็นแบบ feel คล้ายๆ staff party แบบมันไม่ใช่อ่ะ มัน festival มาก
Ellerim yapışıyor çok güzel. Gel. Yo atarız da buraya.
ถ่ายรูปอะไรก็จัดเต็มมากเลยจากเมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้ว ก็มีรถพยาบาล emergency ครบ
Yeah, every time. Safety first.
ตอนนี้อารมณ์เหมือนมาแบบงานดนตรีแต่ไม่ใช่จ้ะ
You won't play that?
งานโทร <laughs> no งานบริษัทเขา ถือว่าเลิศเด้อ ตอนนี้ ยังไม่ได้กินของกินนะคะ
Bizi bırakıp.
เพื่อนเพื่อนสามีเอามาฝาก
Yeah. He said for ice cream and this sweet dessert.
Yeah, just like snack. Yeah.
Yeah, have a lot of peoples in there now.
Yeah, because
Yeah.
now hungry.
Yeah, for this you just take this.
ตอนนี้ทุกคน น่าจะหิว แล้วเขายังไม่แจกอาหารนะ น่าจะ when they sharing about food.
4 p.m. I think 4 p.m.
Yeah ประมาณ 4 โมงเย็นน่าจะอาหารค่ะ
They said like this. Dörtte başlamış.
Ha tamam, onu söyleyeceğim şimdi. Köfte.
อะไรนะ
Lokma.
ลกลกมา
Lokma.
ลกมา
Şey tamam. O zaman tamam. Geri gitmek için şeyi söyleyeceğim.
นี่เพื่อนเขาเอาหยิบมาให้อีกแล้ว
Sen de diyor ya karnın acıkmış sen de belli.
Babe, we should go together and take some food for him นะ
Hazır. Süt. Allah yanlış söyledim.
No, okay, we can go together, don't worry.
Yeah. Easy.
15,
โอ้
14, 13, 12, 11, 10,
Look like a lot of sugar ไหมเนี่ย
9, 8. Şimdi normalde
Nerede yapmışlar şey? Telefon.
tek tek sayıyoruz.
Like ปาท่องโก๋อะ in
Yeah.
Kimin şampiyon olduğuna bakıyoruz.
Thailand อะ เหมือนปาท่องโก๋บ้านเราแต่เขาราดน้ำตาล
Ama
เหมือนเลย
yaş farkları olduğu için
ต่างกันนิดนึง
bir de burası kural.
รสชาติต่างกัน What this?
Yeah. It's also made of travel like
Yeah.
Evet, anneler sırası.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเอาของกินนะคะ
Evet. Gel.
Ne uyanmış oğlum?
Gel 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 gel.
หิวมากตอนเนี้ย
Evet, şaka
ทุกอย่างในงานกินฟรีนะคะ คนเยอะอยู่อะเนี่ย
Yemin ediyorum TRT
What about that the same เหรอ
Gülten Karaoğlu yarışmacı arkadaşım.
Yeah,
Gülten burada ne iş yapıyorsun?
I think so.
นี่นะคะ สรุปเมื่อกี้ไปยืนผิดซุ้ม เขาบอกเขาแยกตามสี
Yeah, alkış yok mu? Bu kadar provokasyona gelmedi.
ต้องมาสีฟ้าจ้ะ เป็นกีฬาสีไปเลย
Harikasın.
Teşekkürler
Bu hanımlar evde akşam programlarını yapıp havasını yapıyorlar.
Teşekkürler โอ้ หิวมากเลย
Abileri ve kardeşleri de çalışıyorlar.
Sadece salata alabilir miyim?
Azerbaycan'a sevgilerle devam.
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ แม่มาบอกเพื่อนนะคะ ว่าจะไปนั่งตรงนู้น ร้อนๆดื่มเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วแล้วเหมือนฝนจะมานะคะ And maybe take water for your friend.
Yeah, we can take.
Yeah. First time I thought I want ice cream, but <laughs> no need แล้ว a bit cold.
Yeah.
Arkadaşlar ilk tablet için. 3 tane tablet vereceğiz ilk tablet için. Buyurun Serkan Bey.
Hadi gidelim yavaş yavaş.
Niye bekar oldun da bu çeneyle belli oldu.
ก็เดี๋ยว กลับแล้วนะคะ เพราะไม่มีอะไรแล้ว
Onu ayrıca akşam podyum tarafında ya da Yalova'da görürüz.
เงียบ มาก
İsim? Ali abi çok nur yüzlü bir adamsın. Ne iş yapıyorsun? Elektrik mühendisi. Kaç yıldır çalışıyorsun?
ตอนนี้เขามีเล่นเกมอะไรไม่รู้เนาะมันยังไม่มีดนตรีอะไรเงี้ยแล้วแบบ
Ana yeni düştü.
เลิก 3 ทุ่ม
Daha önce ne iş yapıyordun?
ก็เลยคนขับรถบัสอีกคันนึงเขาก็มาถาม
Peki evli bekar? Çocuk?
feel ก็เหมือนออกมา
Tam yol varsa bilmiyorum ben.
Az önce hanımla değil miydin?
เที่ยวไม่มีอะไรมากนะคะ
Aa, karıştırdım.
แต่มีดนตรีก็น่าจะสนุกละมั้ง
Belki de amcaoğluydu o. Dur, İTÜ'lü dönüyorum sana. Evet, Boğaziçi'li.
แต่ส่วนใหญ่คนทยอยกลับ
Bak Boğaziçi'de de böyle uzun.
กันหมดแล้วเนี่ย
İsim?
Him bus no have anyone, you know. They I think go
Just him only เหรอ
with, yeah. And Mustafa come from there
อ่า
and he asked, yeah, you want, because anyone no have now, they go with them car, you know.
อ่า
If you want we can go or you will wait. If you want I can wait you. He said no, I do not want and I worrying.
อืม
And I ask you, you will say yeah.
อากาศเย็นน่ะ คนไทยอย่างฉันไม่สู้ จริงๆมันเย็นๆหนาวๆโซนนี้ก็เป็นภูเขานะคะ เย็นอ่ะ มันเย็นแบบภูเขาอ่ะ เย็นๆหนาวๆภูเขาอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถบัสกลับบ้านนะจ๊ะ
You have like this home. Just I think one or two room, and if you want, you can come here, like weekend
อ๋อ This like
rent. Yeah, bungalow.
resort bungalow
Yeah, we said same bungalow, and you can rent like one week or just for weekend. Then after you can and
I come alone น่ะเหรอ
someone come alone, but you cannot come alone.
I can come alone น่ะเหรอ
Yeah.
Yeah. ตอนนี้ก็คาดหวังว่าจะไม่ปวดฉี่นะ เพราะว่ามันนั่งรถยาวประมาณ2ชั่วโมง 2 hour, right?
Hmm?
2 hour.
I think up 2 hours.
Maybe one half.
Yeah, 1.5 hours.
ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งน่าจะถึงบ้าน อากาศมันเย็น เรานั่งกลับอีกคันนะ เพราะว่าเพื่อนอีกคนเขามาคันนี้แล้วเหมือนคนขับรถบอกว่าไม่มีใครกลับ จะกลับเลยไหม
Uyuyacaksın ha?
บรรยากาศโซนที่เขามาจัดงานก็คือดีมากๆ feel เหมือนให้เพื่อนๆนึกถึงเขาใหญ่นะคะ แต่ที่เนี่ยอากาศจะเย็นกว่ามากนะคะ แล้วก็สดชื่นไม่ค่อยมี PM ค่ะ บรรยากาศตอนกลับบ้านนะคะ เป็นช่วงที่ฟ้ากำลังจะมืดนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ท้องฟ้ากำลังแสงสวยเลย ที่เขาเรียกกันว่าฟ้าระเบิดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย